หน้าท่านนายกอ้าว ไปหาหมองนางสักกันหอยอยู่ เออเป็นไหนล่ะผู้ใดถือไม่ได้เปรียบ เนี่ยพอเราเป็นนักซี่ปุ๊บในเมื่อมันมีงบประมาณมามันบ่ครับเขาก็ต้องไปบอกว่าได้นี่บ่ได้อันนี้บ่มันบ่ครับเออย่ามอบตนายกมหาเสียก็ว่าน้ำไหลไฟสะดวกเอาว่าคือกัน วันนี้ถามกลับไปนี่ครับเออเมื่อกี้บ้านเฮาเนาะประมาณจากสามสิบล้าน วันนี้ทั้งจังหวัดอุดรธานีนี่ งบประมาณประจำปีนะครับของประเทศไทยทั้งปีปีนี้อยู่ที่สาม เอาหัวหน้าพรรคงบประมาณทั้งประเทศปีนี้อยู่ที่ สามจุดเจ็ด เนาะ สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาท ล้านสองเดือนเด้อ สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาท ถ้าเกิดหารแบบธรรมดาธรรมดานี่ครับประเทศไทยมีอยู่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนี่ พี่น้องคิดว่าอุดรเสียเท่าไหร่เอา อุดรเสียเท่าไหร่ เนี่ยคันว่าเรื่องเงินมานางสิริคือจังคนมีแต่หนีบ่มีเงินนี่ซุ่มเจ้าเนาะ แม่นบ่ มีแต่ซุ่มเป็นหนีมานั่งอยู่เนี่ย สายโฉนดผู้ใดอยู่กับธกสได้ยกมือขึ้น <laughs> ไปตัดตะดอกแม่นบ่ เออเอาต้นเอาไว้ซะก่อนเออต้นเอาไว้ซะก่อนมันสิลมไปตัดตะดอก นี่คือสิ่งที่พวกเราเคยชินกับมันและไม่รู้เป็นบ่ครับ นี่เราสิมาบอกว่ามื้อนี้อุดรมีเงินงบประมาณในการพัฒนาจังหวัดปีละพันกว่าล้านนะครับ เฉพาะของจังหวัดพันกว่าล้าน มาบ้านเฮาเท่าไหร่อีกแต่ว่าซุ่มเจ้ากระถาแต่ซื้อเลขซื้อเลขอยู่นี่ เข็ดบ่ล่ะศูนย์ศูนย์วัดก่อนน่ะ เขาเอาซีซีมาขายบ่บอกว่าน่ะ ให้ถือเลขแน่คนยกมือขึ้น งวดก่อนผมเรียกว่าผู้ใดถือเลขศูนย์ศูนย์ก็ไม่ได้ผีบ้าเท่านั้นเนาะ เออ เงินหลายปันไหนครับสิ่งที่ซื้อบ่ได้ก็คือเลขอันนี่แหละแม่นบ่ครับ นี่คือสิ่งที่เขาให้พวกเราเป็นอยู่ณปัจจุบันคนไทยเรา ให้อยู่กับความเคยชิน ทั้งทั้งที่รู้ว่าโอกาสถูกมันน้อยหวยอ่ะแต่ก็ซื้อ เหมือนกันกับการเลือกตั้งที่ผมไปหลอยพูดเมื่อกี้นี่ เลือกแล้วกะ ซ้ำเก่า เลือกยังไหนกะ คือเก่า เพราะว่าพวกเขาเลือกแบบ เก่าๆแม่นบ่ เออออกมากาแล้วก็เมื่อไปเบิ่งนะหน่วยไปไหนเนี่ยก็กระซาไปกูกาแล้ว เนี่ย บัดเราก็มาจมเดี๋ยวบัดนี้ซ้ำเก่าละสูนี่ พรรคเราก็เลยว่าเอ้ยขันว่าสั่นเขาต้องป้องต้องไปเฮ็ดแบบเก่าครับ ไปเฮ็ด นั่นจะฟังใจ เดี๋ยว พูดจังจะจักเรื่องนี้กันอย่าบอกแห้งพาคุณมาจอบฟังอยู่เออห้าเพิ่นสิบ่ปลาใส เนี่ย ผมคิดว่าพรรคประชาชนในวันนี้ในเมื่อคุณอยากจะเป็นนักการเมือง คุณต้องมาพูดเรื่องการเมืองให้กับประชาชนได้ฟังก่อน เราจะไม่เป็นนักเลือกตั้ง ถึงเวลาแล้วมาขอคะแนนแล้วก็หายไป สสแถวๆบ้านผมไม่ได้บุกไผ่เด้อครับ หลังจากเลือกเป็นสสแล้วไปเฮ็ดหัวไม่เด้อครับ ไปเฮ็ดหัวเฮือนขึ้นไม่สูงบักคักครับ ได้เป็นผู้แทนแล้วเนี่ย เอาแก้วทุบแก้วไปไว้สันมันอีกต่างหากปีนกับบ่ได้ครับ ประตูกันหนาครับบัดนี้ หมากับตัวใหญ่ ถามว่าซุ่มเจ้าสิไปหาเพิ่นได้บ่ครับบัดนี้ มันก็บ่ได้ เออ ปีหนึ่งเมื่อไหร่ที่หนึ่งเพราะฉะนั้นพรรคประชาชนในวันนี้เราต้องมาคุยเรื่องการเมืองให้กับประชาชนเข้าใจก่อนว่ามันสำคัญอย่างไร ผมได้ใช้เวลาไม่เกินสามนาทีนะ การเมืองบ้านเรามีอยู่สองระดับอ่ะนะ กลับไปนี่กันผัวถามให้ไม่ได้เวียกเนี่ยไปฟังผู้แทนมาได้อย่างแน่น่ะนะ แยกหน่อยๆกับรู้ว่าการเมืองบ้านเรามีสองระดับ ระดับที่หนึ่งก็คือการเมืองระดับชาติ ที่พวกผมนี่ที่หัวหน้าพรรคนี่ที่เลขาเคยเป็นนี่ครับหรือแม้แต่ที่คุณตะเนี่ยเคยลงสมัครรับการเลือกตั้งอันนี้เขาเรียกว่าการเมืองระดับชาติ คือผู้แทนแหละคือสสนะครับนี่คือ หน้าที่คืออย่างไรผู้แทนนี่ บ้านว่าดึงโครงการมาลงหนองไปวังสามหมอเนี่ย บ้านว่าเอางบประมาณมาลงนี่ครับ หน้าที่หลักๆของผู้แทนราษฎรในรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบที่เขียนโดยคุณประยุทธ์เนี่ย ผู้แทนอย่างพวกผมเนี่ยห้ามยุ่งเกี่ยวการเมืองนะ หัวหน้าทิ้งก็ห้ามยุ่งเกี่ยวการเมืองนะเออห้ามการเงินนะ การเงินเรายุ่งเกี่ยวเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งก็คือการผ่านงบผ่านงบประมาณให้จังหนึ่งครั้ง เขาเรียกว่าฝ่ายนิติบัญญัติ พี่น้องสามหมอเนี่ยมีปัญหาเรื่องที่ดินกฎหมายเขียนว่าจังซี่หน้าที่คือเท่านี้ขึ้นเป็นกรรมการที่ดินไปแก้กฎหมายมาเพื่อที่จะให้พี่น้องได้มีโอกาสครอบครองนี่คือหน้าที่ของผู้แทนราษฎร ส่วนการเมืองระดับที่สองก็คืออะไรก็คือการเมืองระดับท้องถิ่น เนี่ยครับเนี่ยที่ท่านนายกลงเนี่ยเขาเรียกว่าการเมืองระดับท้องถิ่น ซึ่งมีความใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดและเป็นคนถืองบประมาณนะครับบัดนี้ เนี่ยพวกผมยกมือเอาเงินเนี่ยไม่เจ้าใส่ คน ที่จะใส่เงินคือนายกนี่คือความสำคัญของมันผมก็ได้ถามว่าบริท่านเฮายังว่าหูว่าเฮามีเงินจากบาทในตำบลเจ้ามันก็แล้วซาดแล้วเนาะอาถ้าเขาส่งไปใส่เงินนั่นวะครับ นี่คือสิ่งที่มาคุยกันครับนี่คือเรื่องการเมือง อยากได้นั่นอยากได้นี่อย่างที่พวกเราออกไปเนี่ยวันนี้พวกคุณไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว ฟังก่อน ฟังมือนี้ว่าพ่อรู้สึกว่าว่าจังไหนขันคือแล้วหอดมือจูงแขนกันไปไป โอเคเด้อ โอเคเด้อ อย่าสมิตนอขึ้นมาเด้อ เออโอเคเนาะเนี่ยเขาตะวันกันจังสี่อีกยี่สิบสองมือเอาละครับนี่คือสิ่งที่เขาสิบพบปะกันมานี่ ก่อนที่สิพ่อกับแกนนำเขาหรือกับเซเลบทั้งหมดมันเนี่ย เขามีเจ้าของพื้นที่ได้วางเนี่ย นะครับว่าที่ผู้ที่จะสมัครสจหรือสมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดในเขตอำเภอวังสามหมอ อ่ะเจ้ามาแนะนำตัวรถท่านได้ถามสื่อกันอยู่ประเด็นตบมือได้เลยครับนี่เจ้าของพื้นที่นี่อ่ะ จับไปได้หานาทีเด้อขันเบ้าได้เกินแห่งดีครับอ่ะปรบมืออีกรอบหนึ่งให้กำลังใจฟู่ๆได้ไหมครับ
ครับสวัสดีครับผม พรพจน์พิลาแก้วหรือว่าร่องตุกครับร่องอดีตรองนายกเทศบาลตำบลวังสามหมอนะครับ ครับ เมื่อนี้ที่ เป็นว่าที่ผู้สมัครสจของพรรคประชาชนแต่ ปกติแล้วจะได้เลือกตั้ง พร้อมกันกับนายกอบจ แต่โดยมีเหตุ ทางการเมือง นายกผู้เก่า เพิ่นลาออกนะครับจึงมื้อนี้ก็เป็นผู้ซอยหาเสียง ผมก็อยากถามอยู่ว่า เหลือเวลาอีกแค่สองเดือนสิบเก้ามื้อลาออกเฮ็ดหยัง ลาออกเฮ็ดหยัง ผู้บังคับว่าการเลือกตั้ง ใช้งบประมาณในการเลือกตั้งแปดสิบกว่าล้านบาท เลือกสองเทื่อบัดใช้ร้อยหกสิบล้านบาท ร้อยหกสิบล้านบาทเบียดบังงบประมาณที่จะมาลงสู่พื้นที่แต่ละเขต หลายบันไดพี่น้องว่า เอาเอาง่ายๆเลือกตั้งเทื่อหนึ่งแปดสิบล้านบาท อำเภอเอ้ยจังหวัดอุดรธานีมีอยู่ยี่สิบอำเภอตกไปอำเภอละสี่ล้านบาทที่งบประมาณท้องถิ่นของเขามันหายไป นะครับหลักการได้ยินข่าวมาแล้วว่าเนี่ยนะเป็นผลพวง งานประจำปีอำเภอวังสามหมอ แต่เก่าเคยได้รับเงินอุดหนุนจากอบจห้าแสนบาท ปีนี้ได้ยินข่าวมาแล้วว่าเหลือแสนเดียวสิบริจาคมารับสิ่งของพวกเขา เนี่ยครับมันเป็นผลพวงแบบนี้ มันเป็นผลพวงแบบนี้ว่างบประมาณมันหายไปแบบนี้ นะครับงบประมาณมันหายไปแบบนี้ เฮายังสิเอาอีกอยู่บ่ เหตุผลที่เพิ่น ได้ยินข่าวว่าลาออกก็คือป่วยย่างบ่ได้ ว่าอยู่กูแก้วเวทีเพียงฟาร์มยังขึ้นได้อยู่ ครับตัวพี่น้องตัวเฮาเห็นเห็นนี่แหมตัวเฮาเห็นเห็นนี่เฮายังจะให้โอกาสเพิ่นอีกอยู่บ่ ครับ ผมเลยตัดสินใจที่จะร่วมงานกับพรรคประชาชนเพราะว่าผมได้มาสัมผัสกับพี่คณิสร นายกคณิสรภูริลัง ผู้เพิ่นประกาศตัวว่าสิลงนายกอบจ นะครับ ความคิดความอ่านอุดมการณ์เพิ่นบ่ได้ตัวพี่ตัวน้อง พรรคประชาชนทำงานคือทำงานลงหาพื้นที่ พี่น้องประชาชนอีหลี เฮารักษาสัตยาบันของการเมืองอีหลีเฮาบ่เคยตัวพี่ตัวน้องเนี่ยผมติดตามเพิ่น บ่แม่นว่า ก่อนเลือกตั้งเห็นแต่เฮาเป็นแค่ผู้เลือก เลือกตั้งแล้ว เพิ่นเป็นนายเฮาบัดนี่ เขาไปหากลุ่มหำอยู่บัดนี่แต่เนี่ย พรรคประชาชน ลงมาหาพี่น้องแบบนี้กอดก็ได้จับมือก็ได้ มันเข้าถึงกว่ากันผมว่านะครับอุดมการณ์เพิ่นมีแล้ว เพิ่นบ่เคยตัวปีตัวน้องเก่าลงพบปะ พี่น้องประชาชนได้คือเก่าแม่นบ่ครับ บ่แม่นว่าเป็นฝ่ายค้าน บ่แพ้แว่ลงพรรคนั้นไปพรรคนี้ แสดงว่านักการเมืองแบบนั้นมันหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง การเมืองแบบนั้นมัน หาผลประโยชน์ใส่เจ้าของ ฉะนั้นแล้วเมื่อวันวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี่ จะมีการเลือกตั้งนายกอบจฝากคณิสรคุยลั่ง เลือกเบอร์หนึ่งเปลี่ยนอุดรให้ก้าวไกลไปแล้วกัน เฮาอยู่มาสิบสองปีแล้วเห็นแล้วว่าอีหยังเกิดขึ้น สิบ่ไปเว้าดอกว่ามันเป็นจังไดพี่น้องสิเห็นอยู่รับรู้รับเห็นอยู่ว่าสิบสองปี เมืองอุดรเฮาถือแช่แข็งมา วังสามหมอเฮาหยุดการเจริญมาซึ่งงบประมาณอบจปีหนึ่งพันสองร้อยล้าน สิบสองปีที่ผ่านมาที่เขาเจ้าบริหารมาน่ะเงินหมื่นกว่าล้าน แต่ความเจริญเฮามันหยุดชะงักลง เฮายังสิให้โอกาสมันอีกสี่ปีอยู่บ่ เฮาสิร้องเพลงสิบหกปีของความหลังบ่บัด เอาสี่ปีนี่ให้ลองเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เบิ่งลองเปลี่ยนให้โอกาสพรรคประชาชนเบิ่งให้โอกาสให้โอกาสคณิสรคุยร่างลองเบิ่ง ว่าสี่ปีข้างหน้าเฮาอาจจะเฮ็ดได้ดีกว่าสิบสองปีที่ผ่านมานะครับ เห็นคือยัง โบราณเพิ่นว่าล่ะพี่น้อง ให้เจ้าลองซิมส้มมักนาวสีหวานมือ ต้นต่างต้นมันสิหวานสมลื่นกัน สมด้วยนั้นเฮากินมาสิบสองปีแล้วเสื้อสีเก่าเฮาใส่มาสิบสองปีแล้วมันเก่าแม่นสิเปลี่ยนไม่แขนมันก็เสียตัวเก่า ลองใส่เสื้อใหม่ว่าไงพี่น้องเปลี่ยนสีเสื้อ เปลี่ยนอุดมการณ์เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการเมืองที่บ่เห็นผลประโยชน์ บ่มีการทุจริตคอร์รัปชันนี่คือพรรคประชาชน เพิ่นคัดสรรแล้วว่า พี่คณิสรภูริลังเหมาะสมที่จะ เป็นนักการเมืองเป็นผู้นำที่จะพัฒนาอุดรนำพาอุดรให้มันเจริญกว่านี้นะครับ เมื่อนี้ เขาจะได้ฟังว่าบ่ว่าผมมันย่องแต่แม่นแล้วเจ้าย่องของแต่นายกเจ้าของ ลองฟังเบิ่งครับเพิ่นสิมาให้อุดมการณ์แนวคิดวิสัยทัศน์ นะครับ อ่ะฝากวันที่ยี่สิบสี่ เขาคู่หากาเบอร์หนึ่งอย่างเดียวพี่น้องอ่ะขอบคุณครับ
ว้าย คือเราบ่เนี่ย ขนาดสนามสจท่านได้เริ่มเลยเนี่ยเอาปรบมือดังในไล่กันนึงครับ มา อามซี วางเนี่ยมานางพี่น้องครับมีเรื่องขอร้อง แล้วก็ขอความร่วมมือนิดหนึ่ง พี่น้องวางวางนี่ไหมครับลองยืนมันก็ได้ครับอ่ายืนยืนยืนครับยืนขึ้นยืนขึ้นซุปเจ้านี่แหละยืนขึ้นเออยืนเออยืน แล้วก็ยับมาข้างหน้าก็อีมันแดงๆเนี่ยมามามา เขาสีมาถ่ายรูปว่าโอ้ยคนบ่มานั่งหน้าว่าซั่นว่าไม่ต้องกลัวครับหัวหน้าเรารออยู่มามาเออมานั่งพี่มานั่งพี่อย่ามาอย่ามาครับนี่เห็นป่ะ มันเป็นเรื่องไม่ยากนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ยากเอาหัวหน้าเทคนั่งนะครับนั่ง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 เอาขยับมาครับขยับมา เออประชาชนก็อยู่ใกล้ชิดประชาชนนี่แหละเออ อ่ะ สิมันสีดังแห้งบ่หรอหัวหน้า เออเอาเออเอาเอาละปานนี้ครับเนาะ เออแม่นเสียหันหลังบ่ได้ ถูกต้อง นี่เขาละประชาชนมีส่วนร่วมแม่นบ่นี่ เออเอานะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงบัดนี้เขาจะว่าคนมาทีหลังต้องนั่งทีหลังแล้วครับบัดนี้ ว่าเอาครับบัดนี้เอาคนต่อไปเป็นการกระชับเวลาเร็วครับบัดนี้ อดีตผู้เคยลงสมัครรับการเลือกตั้ง นะครับอาทิเขตนี้แน่หรือเขตนั่นแน่ครับ ก็เป็นลูกเป็นหลานของพี่น้องชาวนะครับศรีธาตุวังสามหมอนี่แหละนะครับเปิดโอกาสให้ได้พบปะกับพี่น้องชาววังสามหมอครับอานันท์อมรินทร์ปรบมือได้นะครับหัวหน้าตะนะครับ
ขอบคุณพี่ตีครับ พี่น้องวังสามหมอเอ้ย เอาผูกปลาเข้ามายักหน่อย ขอบคุณครับ สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอวังสามหมอชื่อนากันได้บ่ครับ อานั่นอมรินทร์ครับเคยลงผู้แทน เขตบ้านเฮ้านะครับศรีทักวังสามหมอใช่บ้านกูแก้ว ลงมาสองรอบเกียบได้ทั้งสองรอบเนี่ย ตั้งพรรคอนาคตใหม่ มาพรรคก้าวไกลอยู่พรรคได้เขาก็ยกผมพรรคนั่นคือกัน ตอนเป็นอนาคตใหม่ได้มาแปดสิบเสียง ผมมีอำนาจ สองมือ หนึ่งสมัย เข้าสิมีการเลือกตั้งยกใหม่ เลือกสจคือเลือกนายกปกติแล้วนะครับสจกับนายกสิเลือกพร้อมกันคือต้นปีหน้า ประมาณเดือนมกรา แต่นายกผู้เก่าคือสจตุกเพิ่นบอกแล้วครับ เพิ่นชิงลาออกก่อน ย้อนสุขภาพ เพิ่นคิดว่าซุ่มผมบ่พร้อม แต่ว่าพี่คณิตสอนลงพื้นที่หาพี่น้องชาวอุดรมาเกือบแปดเดือนแล้วครับพี่น้องครับ แสดงถึงความพร้อม เดินทางไปทั่วทุกจังหวัดทั่วทุกอำเภอยี่สิบอำเภอครบแล้ว มาเมื่อนี้มาหาพี่น้องชาวอำเภอวังสามหมอ มายืนยันถึงความพร้อม ว่าอยากเสนอตัวเป็นนายกอบจอุดรธานีพี่น้องพร้อมให้โอกาสเพิ่นบ่ครับ เสือตกโอ เปลี่ยนไม้แขนคือจังผิดตุกเพิ่นว่าเฮาก็เห็นมาแล้วสิบสองปี ดีบ่ดีพี่น้องตัดสินเอาอยู่ในใจ ลองเอาครับ ดังดีก็เก่าบ่นี่โอ้ใครอยู่บัด เอามาให้บัดสิเดียวเนาะพี่ตุ๊กเนาะ เอาหอดใส่ละหลงหลงเลย เสือตัวเก่าเปลี่ยนไม้แขนซื่อๆพี่น้องเห็นหรือว่าพรรคการเมืองที่พี่น้องเคยหักเคยศรัทธามาเกือบยี่สิบปี ผู้ใดตัวผู้ใดต้มพี่น้องก็ตัดสินใจเอา นะครับ เมื่อนี้ผมก็ขออนุญาตพบปะพี่น้องสั้นๆประมาณซ้ำนี่ละฝากไว้ในใจยี่สิบสี่พฤศจิกาเขาผู้หากาเบอร์ เบอร์ เบอร์ ขอบคุณสวัสดีครับ
โลอ่ะคือสอบตกเสียงดีป่ะนี่ งวดหน้าเอาเกือบตกนะ อ่าปรบมือก็เป็นอะไรครับอานันต์อมรินทร์ครับอ่าต่อสู่มาเราสองเวทีแล้วนะครับอ่ะต่อไปวันนี้ครับ สหายของผมนี่แหละมาน้ำกันนี่แหละถือตัดสินด้วยกันผู้นี้ก็ได้ นะครับอดีตเลขาธิการพรรคประชาชนนะครับเนาะเล่า โอ้พรรคก้าวไกลก็มันจะฟ้องถูกอยู่เป็นแล้วว่าหันว่า มันคือล่างมาไว้เสร็จแล้ววะ เออนะครับเคยมาทำประเด็นเรื่องที่ดินกับพี่กับน้องเป็นผู้แทนมานะครับห้าปีเป็นหนี้เท่าไหร่ก่อน เป็นหนี้เก้าล้าน เออผู้ขาเป็นมาสี่ปีก็เป็นหนี้สี่ล้าน กับภาษาหัวมันดอกเพราะว่าการเป็นหนี้นั่นน่ะเพราะว่าลงพื้นที่ไปหาพี่หาน้องนะครับนั่นคือคุณประโยชน์นี่คือพรรคการเมืองนี่เห็นงานแบบนี้นะครับเสียงปรบมือต้อนรับอภิชาติสิริสุนทรสสจากขอนแก่นครับ
ดังดีป่ะ เสียงดีป่ะพี่น้อง มีคะแนนป่ะพี่น้อง ดีโอ้ยดีใจหลายทั้งเสียงดีทั้งมีคะแนน วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนอ๋อผมพระขมากันเด้อ ว่าดีล่ะลืมผ่าขมามัตตบาน ว่ามันเตรียมมาอย่างดีภรรยาเตรียมให้ลืมเอาขึ้นรถ ฝ่าวมาหาพี่น้องอุดร ครับ เนี่ย <laughs> พี่น้อง ชาวสามหมอ วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน ไปสิเลย ไปสิเลย ห่วย ผู้ใดว่าพี่น้องบ่รู้ว่าเลือกตั้งนายกอบจมื้อใดบ่เสือ พี่น้องคนสามหมอนักสู่แห่งเมืองอุดรของผม นะครับเข้าใจเรื่องการเมืองดีเสมอแม่นบ่ครับ นี่แหละครับ ผมมาตั้งแต่บ่ายเลยเนาะ บ่ายสามดิ มาพร้อมพี่น้อง บ่ายสองบอก นั่นพ่อกันเนี่ยนั่น ก็เลยได้กินบักแตงโมนำกันไอ้เม็ดบักแตงโม ถามว่าเอาพี่น้องคือมาแต่เร็วแท้ พี่น้องบอกว่ามักคักมักหลาย ผมก็เลยว่าแมนบ่เนาะ แมนนั่นตัวเนาะ ผู้ขากับมักสาวผู้ไทยคือกันแหละ เกียบเป็นได้เมียผู้ไทย แต่ว่าเอาไปเอามา <laughs> บ่บ่ตั้งแต่สมัยวัยรุ่น อันเพิ่นบ่มักเข้าซ้ำ เพิ่นบ่มักลาวขอนแก่นซ้ำ จีบอยู่ตั้งโดน ว่าเป็นหยังดอกความหักมันบอกกันบ่ได้เนาะมันเลือกบ่ได้แต่ว่าวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน ยืนยันความรักในเด้อพี่น้อง คนผู้ไทย เอาตบมือดังๆกันผู้ใดมีความรัก นั่งอยู่นี่มีแม่นยืนยันความเป็น เอานายกยืนยันความเป็น เอานายกอบจได้บ่พี่น้องได้บ่พี่น้อง โอ้ย รักษาผู้ไทยหลายแต่เด้อเนาะ สมัยวัยรุ่น ที่จะมาว่าจาดีๆจีบสาวผู้ไทยเป็นเมียเลยเนาะ ว่าเป็นอย่างหรอกครับผ่านมาแล้ว พี่น้องครับ ผมเป็นปลัดอบต นะครับ เอาเหลียวไปเห็นนะ มันสีล่มแล้ว <laughs> หนึ่งสองสามสี่ผู้ใดรอก็กัน พี่น้องผู้ไทยก็ตอบได้ไหมรอสุคน <laughs> พี่น้องครับผมเป็นปลัดอบต นะครับเคยต่อสู้เรื่องที่ดินครับพี่กับน้องทั่วอีสาน เคยต่อสู้เรื่องทรัพยากรทั่วอีสานในสมัยเป็นนักศึกษาเคยต่อสู้ทางการเมืองพฤษภาธมิฬ ก็เลยไปเคลื่อนไหวให้มีการเลือกตั้งผู้ว่า แต่ว่าพอเคลื่อนไหวเสร็จปุ๊บไปรณรงค์เสร็จเขาก็เลยว่าเอาอบตไปสักวันว่าสัน หลังจากนั้น ผม ก็ได้ตัดสินใจร่วมเวทีการเมืองกับอดีตอนาคตใหม่ กับอดีตก้าวไกลโดยเหตุผลหลายประการแต่เหตุผลหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผมเชื่อว่าท้องถิ่นสิแก้ไขปัญหาให้พี่ให้น้องได้ ผมมีประสบการณ์ตรงจากการเข้าไปเป็นปลัดอบต ผมเบิ่งต่างประเทศ ประเทศที่เขาใส่คำว่าเป็นเมืองแห่งประชาธิปไตยหลายประเทศ เขาจะเลื่อนรุ่งเรืองได้ก็เพราะว่าเขาให้อำนาจท้องถิ่นเขาให้ความสำคัญกับท้องถิ่นครับพี่น้อง งบประมาณต่างประเทศเขาสิกระจายมาให้ท้องถิ่นหลายก็รัฐบาลกลาง ข้าราชการผู้ดูแลพี่น้องประชาชนเขาสิกระจายมาให้ ท้องถิ่นหลายก็ข้าราชการ แต่ว่าของเมืองไทยงบประมาณไปกระจุกตัวอยู่ส่วนกลางเป็นส่วนหลาย ให้ท้องถิ่นมาแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามพรบน้องหัวหน้าเท่งเนาะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลกลางเอาไว้บริหาร แต่ต่างประเทศกลับกันเขาให้ท้องถิ่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเอาไว้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง นั่นคือประเทศที่เขาเป็นประชาธิปไตยประเทศที่เขาจะเลื่อนแล้ว นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมกระโดดเข้ามาเล่นการเมืองเพื่อมาต่อสู้เรื่องการกระจายอำนาจ ขณะนั้นอดีตอนาคตใหม่อดีตก้าวไกลมีนโยบายชัดเจน ว่าสส มีหน้าที่ออกกฎหมายสส มีหน้าที่ไปผลักดันให้งบประมาณมันกลับหัวกลับหางให้มาอยู่ท้องถิ่นหลายๆอดีตอนาคตใหม่อดีตก้าวไกลเขาถึงแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ แต่ว่าพรรคการเมืองในสภาอื่นเขาบ่ให้ความสำคัญเขาบ่ยกมือรับรอง พี่น้องครับ นี่คือหัวใจสำคัญของระบอบประชาธิปไตย นี่คือการให้อำนาจขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนเป็นพื้นที่ที่มองประชาชนนะครับสิใช้อำนาจของเจ้าของอย่างเต็มที่ครับ วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี่นะครับพี่น้องเขาคู่หาปุ๊บกาเบอร์หนึ่งปั๊บประกาศผลเลือกตั้งกกตรับรองคณิสรบริหารงานได้ทันทีครับพี่น้อง ไม่ต้องไปถ่าสมาชิกสภา นั่นบ่ครับอบจเลือกนายกอีกทอดหนึ่งนั่นก็คือความหมายของการเลือกผู้บริหารโดยตรงเป็นอำนาจของพี่น้องแท้ๆผมสิซ้อมเบิ่งนะว่าสาวผู้ไทยสิมีฝีมือในการเลือกบ่ ถ้าเลือกคณิสรนี่เข้าไปนี่ถือว่ามีฝีมือ เพราะว่าอย่างครับสิบสองปีแห่งความหลังกันผู้ใดบ่อยากร้องเพลงสุรพลสมัยเก่าสิบหกปีน่ะเขาก็ให้ร้องมาสั่น แม่นบ่ครับ ให้เลือกไหมครับ กันคนหนองว่าเอ้ยคนไอ้ไอ้หยังก็วังสามหมอ พรรคประชาชนชัดเจน